อ่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่แจ็คสัน เดี๋ยวเราจะลองพยายาม เพราะว่าเหลือเวลา เราจะลองพยายามไปที่ อันนี้แกรนไปที่แกรน เพราะว่ามี Starbucks สามชั้น แล้วจากนั้นเราก็จะไปที่ Sheridan เพื่อที่จะไปดูเพื่อนเล่น Stand Up Holiday Club เนื่องจากเราอยู่ที่สถานีแจ็คสันก็พูดถึงเพื่อนหน่อยละกัน เพื่อนชื่อแจ็คกี้ <laughs> ก็คือเจอกันตอนเล่น Stand Up ที่ แอล เอ งาน Crazy Woke Asian ก็จะเป็นคนเอเชียจากหลาย ๆ ที่อะไรเงี้ย เขาก็คือมาจากชิคาโกแล้วก็ไปเล่นอะไรเงี้ยอืมพอเรามาถึงที่นี่เขาเห็นโพสต์เราก็เหมือนว่าเฮ้ยอยู่ชิคาโกเหรออะไรเงี้ย เราก็เลยว่าเออเออเออไหนๆเข้าเมืองแล้วเขาอยู่แถวในเมืองอะไรเงี้ย เพราะว่าเราไปอยู่เพื่อนพามาบ้านเพื่อนอยู่แถวแบบว่า suburb หน่อยอะไรเงี้ย ก็คือออกไปขับรถออกไปประมาณ สี่สิบนาทีคือชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ย อืม แล้วก็แบบนั่งรถนั่งรถทัวร์เข้ามาในเอ้ยนั่งรถไฟเข้ามาในเมือง อืม แล้วพออยู่ในเมืองก็จะใช้เนี่ยแบบเนี้ย รถไฟฟ้า metro เนี่ย อืม แล้วก็มีรถเมล์อืม ซึ่งพอซื้อตั๋วสามวันมันดีมากเลยแก ตั๋วสามวัน เนี่ยก็คือฉันก็ไม่ต้องจ่ายแล้วอะไรเงี้ย ก็ใช้ไปจนจบทริป อืมสำหรับรถเมล์แล้วก็รถไฟฟ้าเนอะอืม ก็ขึ้นกลับไปกลับมาขึ้นทั้งวันได้เลยเลย อืม ส่วนเอ่อรถไฟก็คือเรารู้แล้วว่าตอนเนี้ยขบวนสุดท้ายช่วงประมาณตีหนึ่งอืม แล้วเราซื้อ day pass ไปเลย day pass คือ สิบ เหรียญ สิบ เหรียญก็คือจะนั่งกี่เที่ยวก็นั่ง ซึ่งเราก็นั่งไปนั่งกลับรอบละ ห้า เหรียญก็คือถูกกว่าซื้อ one way ซึ่งครั้งละประมาณแบบ เจ็ดแปด เหรียญอะไรเงี้ยอืมจากสถานีรถไฟที่อยู่ใกล้บ้านไปถึงบ้านก็คือประมาณ แปดถึงสิบ เหรียญ เพราะฉะนั้นมันก็คือก็คำนวณค่าใช้จ่ายเดี๋ยวต้องไปคำนวณดีๆเออเออ ไปเร็วขาสั้นไปเร็ว เดินไม่ทันแล้วเดินไม่ทันแล้ว นอกจากจะมีสิ่งที่สวยงามนะคะ แล้วก็มีขี้คน อยู่ที่มุมถนนนะ <laughs> เออ ลาก่อน เอาละค่ะ เอาละค่ะ อันนี้คือ Magnificent Miles สวยมากตอนกลางคืนนะจ๊ะ มีไฟอ้าสีใกล้ถึงแล้ว Starbucks ไม่ได้อยาก tie-in อะไรให้หรอกนะ ได้ยินว่าคนเขาบอยคอตกันอยู่ แต่ว่า ฉันอยากเห็น <laughs> Starbucks สามชั้นบอกว่ามันเป็น brewery อืม roaster ไม่ใช่ brewery สิ brewery มันเป็นเบียร์อีดอกอีแตงโมงงมาก เป็นไอเนี่ย เป็นที่ที่มันแบบ roast roast อะไร roastery กูโง่ เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ได้ละ เปิดกลับไปเปิดชื่อก่อน โห ดูดิ สวยไหม อะไรของกูก็ไม่รู้ค่ะ เดินเลยหรือเปล่า อ่ะ นี่ ทั้งหมดนี่เลย สตาร์บัคหมดเลย ใหญ่มากเฮียใหญ่มาก เดี๋ยวเข้ามาดูข้างใน มีเวลาไม่เยอะนะ ไป มีบันไดเลื่อน โอ้ ไป อุ้ยแก๊งสเตอร์ บอยแบนด์ บอยแบนด์ อยู่ข้างหลังฉันชอบแบบเดินนำบอยแบนด์ เดี๋ยวรอให้บอยแบนด์ผ่านมานะนำบอยแบนด์ <laughs> เอาอีเหี้ยเข้าทางไหนดีคะทางเดิมนี่แหละ Hi uh, I'm doing good. I just heard a lot about this place. Just wanted to
Is this, is this the first time? Well, I would recommend you to go to the fifth floor.
Yeah. Fifth?
Yes, you can take the elevator and then you come down. There is the fifth floor is a lovely terrace. You can see this avenue. Then you go down to the fourth floor, the Raviamo bar, and then you come down one by one.
Thank you so much. Thank you so much.
The elevator is right over there.
Thank you very much.
Sure, enjoy it.
แกเขามีแบบ เขามี butler เขามี butler เลิศคอยบอกทาง นางบอกว่า ถ้ามาเป็นครั้งแรกเนี่ย ขึ้นไปชั้นห้าเลย แล้วค่อยๆลงมาอ่ะบอกว่าชั้นห้าจะได้เห็นถนนอะไรอย่างงี้ด้วยแรง อุ๊ย Starbucks สงสัยกดขึ้นสี่แล้วค่อยขึ้นห้า เอ้าตายฉันก็เลยไม่ได้ขึ้นบันไดเลื่อนเลย พลาดพลาด แกมันเป็น Starbucks ที่ไม่มีบันไดเลื่อนอ่ะ มันเป็นร้านกาแฟที่ <laughs> มีห้าชั้น <laughs> โห กำลังจะแบบแซวว่านี่ลิฟต์ช้ากว่า Sky Deck ไม่ได้นะ <laughs> ไอเชี่ยหรือจะจริง ไม่หรอก <gasps> เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวปิดเข้าไปแล้วเปิดออกมาใหม่ดีกว่า วิสกี้โอ้มีอะไรเนี่ย อ๋อ อุ๊ย น้ำแข็ง เป็นรูปถังน่ารักนะโหกว้างขวางมาก มีแอลกอฮอล์เพียบ นี่บันไดเลื่อนให้ขึ้นอย่างเดียวหรือเปล่าลงได้ไหม เออบันไดเลื่อนขึ้นอย่างเดียวอ๋อมีลงมีลงอีกฝั่งนึง สวยมากใหญ่ใหญ่ใหญ่ข้างบนนี้คือมีความเป็นแบบว่า มีบาร์มีอะไร มันก็จะมี เป็นบรรยากาศชิลๆไม่ใช่แค่แบบกาแฟอย่างเดียวเออมีเครื่องดื่มมีอะไรอย่างนี้ ต่อไปเราไปชั้นสี่ Experiential Ex Experiential Coffee Bar เอ๊ะคืออะไร ก็สวยสวยเหมือนกันสวยเหมือนกัน มีอันที่มี เตาไฟ Line forms here. สวย มีบันไดด้วยบันไดธรรมดา Re-entry at all four ป่ะเปลี่ยนมั่ง ลงบันไดธรรมดากันบ้าง เพราะเมื่อกี้ลงบันไดเลื่อนแล้วหนึ่ง เล่นอะไรเนี่ย <laughs> อู้ ก็จะมีแฟกซ์ เกี่ยวกับนู่นนี่ แล้วก็เพนอุ้ยว่าสวยนะ นี่เป็นงานศิลปะ เอาล่ะ re-enter ที่ชั้นสองอ้ายขนมของกินเพียบ มีพิซซ่า มีของกิน มีบันไดข้างในอีก มีบันไดข้างนอกอีก โอ้โห มีลิฟต์อีก ไหน มีบันไดเลื่อนตรงนู้นอีก ทำไมมันใหญ่โต อุ๊ย มีหลายแบบ อันนี้ขึ้นทางนี้ ลงทางไหน อุ๊ยตายแล้ว เป็นบันไดเลื่อน curve เป็นบันไดเลื่อน curve อุ๊ยตายแล้ว แล้วบันไดเลื่อนลงของดิฉันล่ะคะ อุ้ยบันไดเลื่อนนั้นมันเลิศอ่ะ มันมีบันไดเลื่อนโค้ง ฉันต้องไปหาขึ้น แต่ว่าลงไม่ได้ ไม่มีทางลง ไปลงบันได เพื่อที่จะได้ขึ้นบันไดเลื่อนโค้ง คนถ่ายรูปก่อน Hi sorry แรง ตรงนี้ลงไม่ได้ อ๋อ เขาถึงมีบันไดตรงนั้น เพราะว่าชั้นนี้ไม่มีบันไดเลื่อนลง เพราะว่าบันไดเลื่อนขึ้นเป็นบันไดเลื่อนขึ้นแบบโค้งๆไฮโซนะคะ เอาล่ะ เราต้องใช้ให้ครบทุกทาง นี่ก็คือบันได บันไดในร้าน ที่แบบ เอ๊ะ เรามีบันไดทั้งหมด เจ็ดร้อย อันใน Starbucks แห่งนี้ ชั้นหนึ่งเรากลับมาถึงชั้นหนึ่งแล้ว เฮ้ย สนุกจุงเลย ต้องขอบคุณลุงหรือเปล่า ชั้นหนึ่งก็เลิศๆ ชั้นหนึ่งไม่มีคนเลย ชั้นหนึ่งไม่ค่อยมี มีขายของ แม่แล้ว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  อุ้ย แต่ว่าตอนนี้อยู่ข้างใน คือร้อนไม่ไหวแล้ว เพราะว่าใส่เสื้อห้าร้อยชั้น เพราะอยู่ข้างนอกคือหนาวมาก โอเค ฮารา โอเค ไป เราลองแบบงงๆ เราลองแบบงงๆ ฉันไม่เคยขึ้นบันไดเลื่อนโค้งมาก่อน ยู แกดู แกดู นี่ดูดิ ฉันตื่นเต้นกับอะไรเนี่ย ฉันตื่นเต้นกับอะไร เล่นอีกรอบ เล่นอีกรอบ เล่นอีกรอบเรามีทางหน้า ไม่ได้ ไหนๆก็อุตส่าห์มาแล้ว นี่ออกนอกเส้นทางเล็กน้อยด้วยนะ อันนี้ butler คนใหม่ก็มาปัดเปลี่ยน ผลัดเปลี่ยนเวรนะคะ ยืนต้อนรับคนอยู่ที่หน้าร้านมันเลิศมาก เอาละไปกัน Alright ลิฟต์โค้งจบไปกับลิฟต์โค้ง ไป หมาน่ารักจุงเบย <laughs> เล่นขึ้นบันไดกันจน เล่นขึ้นลงบันไดกันจนเหงื่อแตก อ่ะ เดี๋ยวออกไปนอกถนนก็จะหนาวขึ้นมา เป็นแบบนี้วนๆไป วันไหนที่เรารู้ว่าจะอยู่ข้างบัน ที่จะอยู่ข้างนอกเยอะกว่า เราก็ Hi, thank you so much. Thank you so much.
Oh, sure. Enjoy.
<laughs> Thank you. <laughs> มีคนโบกมือให้แล้วหนึ่ง นางมันแบบว่า Hello vlog น่ารักมากนะคะ เอาล่ะ ต้องหาทางไปต่อก่อน เหงื่อ เชื่อไหมว่าอากาศหนาวแต่ว่าเหงื่อออกนะคะ เพราะว่าอยู่ข้างในแล้วใส่เสื้อเจ็ดชั้น เอาล่ะ รถมันวาบใส่ฉัน รถมันวาบใส่ฉัน
Doors closing.
กลิ่นของกินหอมมาก ไม่ได้นะ พี่อยู่ที่ไหนแล้ว ถึงแล้วค่ะ Holiday Club จ้า นี่ใครยังไม่รู้อันนี้ก็คือธงชิคาโกนะจ๊ะ
That she dipped me because of the dipping. We, we planned that whole thing for you guys.
นั่นแจ็ค กี้
So give it up for me and Claire.
Yeah!
Lord, oh God, I really needed that. I'm, I'm, <laughs> I'm sorry to take you guys on this journey, but
You know, it's twenty twenty-four now. We're getting sluttier. Yeah. Sluttier and sluttier. Just like this next comedian that is coming up to the stage. Hey, it's a compliment. We love the sluts, <laughs> right? We love the sluts. We love sluts. We love sluts. Uh, <laughs> this next comedian is one of the producers on the show. We are so happy that she's here and to hear what she has to say to us. Let's make some noise for Doctor Jackie Lynn!
Hey! Yeah, Jackie.
Wow. Man, that drink just hit me like boom, boom, pow, you know? <laughs> Wow. Give it up for Sonal. Uh,
Hey!
I actually just met her in Chinatown. <laughs> And she won't stop saying Merry Christmas. It's confusing the shit out of me. I'm like, wait, what time is it? I don't even know what day it is. I've just been out here being a slut. <laughs> Apparently. <laughs> Just out here slutting it up. I'm so fucking slutty, bitch. <laughs> Look at me. I don't know. I like the winter 'cause I feel like winter is actually, it's, it's for the hoes. It's the season. It's the season for the ho, ho, hoes. She said that hoes don't get cold. They do? I don't think you're hoe enough, girl. <laughs> Real hoes don't get cold. And, uh, actually, scientists gathered resources to prove that hoes don't get cold. So there's a real experiment they made.
You know? Wow. So, yeah, that's a long-winded way to say uh, I'm out, I'm out in these streets. Thank God I got the light. <laughs> Uh-oh. <laughs> Well, this has been fun. You guys are a really fun crowd, actually. Uh, I wanna give a round of applause to yourselves for being here and supporting live comedy, first and foremost. So clap it up for yourselves. Come on, clap it up for yourselves. Woo! You're amazing.
That was a true story. I just go, get to bed! And he literally just turned around and went back in his room. So I'm a ghost dad, you guys. So
There goes that.
these are just throwaway jokes. Can I just try throwaway jokes for you guys? Um, this is the first joke I ever wrote.
Is that us?
Yeah, that's us.
Uh, I thought this would be fun. It's like the A and E table, but polite.
Hi, girl.
Like, you're like, yeah, whatever, we don't fucking you guys want to do it. But you're not like yelling, which is nice. So it's like, it's like pursue your dreams, but we might ignore them.
New YouTube channel. This one's going down.
<laughs> Work on that new hour that might be on Netflix, but we don't give a fuck.
Okay, wh-, what is it? What is it?
I already recorded. I'm already recording this.
What's the question?
Uh, the question is, so if a stand-up comedian, a Thai stand-up comedian would be, you know, come in
To Chicago?
to Chicago, what do they do to like?
What's the best place to go?
<laughs>
I'll show you.
Okay, you show us.
Look at this.
<laughs>
You see this right here?
This right here,
It says Holiday Club.
Holiday Club.
And we're right here on like Sheridan and Irving Park. You come here on a Thursday, plan a Thursday, and we're gonna be right here. Big Brick Comedy. You can come here. Uh, it's a free comedy show. You submit, you can submit your clip if you got a clip, or you could come for the mic, which is up there. Holiday mic. That's starting soon, actually. Um, thank you for coming.
Hey, good set.
Hey, I hope you guys had a good night.
We really did. It was a lot of fucking fun.
Yeah, good. Are you, you guys live around the neighborhood?
Yeah.
ตอนนี้เพื่อนฉันอัปเกรดนะคะ ไม่ได้เป็น comic อย่างเดียวแล้ว เป็นโปรดิวเซอร์ แล้วนี่ก็คือบอกว่าเนี่ย เดี๋ยวมี open mic ให้กูขึ้นเวที <laughs> แบบเหี้ยจะรอดไหม
Oh, that's work.
เนี่ย
Well, follow me on Instagram or something.
เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวรอดู
You too. All three of you.
ไปแล้วอย่างเงี้ยแหละ
Your name? Doctor Jack.
comedian ก็ต้องสังคมนะคะ คุยคุยกับเพื่อนอยู่ เอาอีไปแล้ว
Most Thursdays.
Holiday Club มึงสนุกมาก เพื่อนตลกมาก เออเพื่อนบอกว่าวันนี้แบบไม่ได้ตอนแรกเพื่อนบอกจะไม่ขึ้น กูมาถึงบอกว่าเอามึงยังไงเพื่อนแบบอ๋อเออวันนี้ไม่ขึ้นนะมานั่งดูกูว่าอ่ะอีกูมาไกลมากมึงจะไม่เล่นไปไปมามาขึ้นทั้งสองคนเลยคือคือจริงๆรู้จักแจ็คกี้คนเดียวแล้วแจ็คกี้ก็มาแนะนำให้รู้จักโซโน่อีกคนหนึ่งที่เป็นปากีสถานเออปากี Pakistanian plus อ่าอะไรวะ Canadian หรือเปล่าจำไม่ได้ละ Australian ไม่แน่ใจแต่ว่าเออเป็นแบบว่า mix อะไรเงี้ยแล้วเขาก็ <laughs> ก็เออ อยู่บนเวที ตลกมาก <laughs> เออ ตอนแรกจะให้เขาแนะนำเหมือนแบบเออ ถ้าสมมติว่าแบบ comedian มาอะไรเงี้ย หรือว่าแบบ เออ stand-up scene ที่นี่เป็นยังไงอะไรเงี้ย ตอนนี้นางแบบว่า อัปเกรดนะคะ ฉันเล่าผิดด้วยตอนแรก บอกว่านางมาจากชิคาโกไม่ใช่นางก็มาจากแคลินางยังอยู่แคลิฟอร์เนียเป็นคนแคลิฟอร์เนีย มาจาก แอล เอ แหละ แล้วก็แบบว่า เออ มีหน้าใช่ใช่บ้านบ้านญาตินางอยู่แคลิฟอร์เนีย อยู่ใน แอล เอ เลยอยู่ เขามีบ้านเช่าที่เหมือนกับบอกว่าเออใครมาบอกได้นะใครอยากเช่าบอกได้เลยจำได้ตอนนั้น เออ แล้วเขาก็ย้ายมาชิคาโกเพื่อการนี้ เออ ประมาณนี้ มันเลิศมันเลิศ This lifestyle of stand-up comic, we gotta socialize.
Yeah, that's the whole point of being a comedian.
Take care of everybody.
You gotta connect with everybody, most people, all the peoples. Who's Monica?
I know. Monica is my friend. Now she's panicked. I need to check in because I was planning after the show that I'm gonna text her and let her know that I'm like still alive.
<laughs> Oh, you're gonna, oh. Look at you. You're caught in five K.
<laughs>
Yeah, we're out here.
All right, so that so that was that was it. We gotta go.
Follow me on Doctor Jackie Lynn.
Uh, Doctor Jackie Lynn. Alrighty. <laughs>
Good shit, Kevin.
Great one. All right. Okay. แจ็คกี้เบียร์ไปสองแก้ว รอดไหม <laughs>
I hope you hear some watermelon in Palestine. <laughs>
โอเค
Creating best.
Killing it. Take us off, say. This next comedian, Stellar Time again.
Yeah, you better tag me, motherfucker.
Uh, she's gonna be tearing it apart up on this stage.
<laughs>
Let's make some noise for Kat Bush.
Yeah! Went a little too hard. I'm like,
Oh, so this is the power, huh? This is the power you got right now. <laughs>
sometimes if you're cool with the producers, <laughs> they bump you up. You're lying.
No, I'm not lying.
No, you're not.
Go, go to my bag.
<laughs>
Go to my bag. There's my, you know, driver license and everything.
You're lying.
And, you know, I didn't realize that. I didn't realize. I didn't realize what it meant growing up. Fantastic.
<laughs> Yeah!
Woo, thank you, you guys. You guys are great. Thank you so much.
Yeah! All right.
Give it up for Mo!
Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Clarendon Hills, Westmont, Dallas Road, Belmont, Lisle, Naperville, Route fifty-nine, Aurora.